ผมหมู่เปรียว ชาแนล นะครับ มื้อนี้มากินยำปูม้า ตำเองนะครับนี่ยำเองกับมือ ยั่วๆครับยั่วๆนี่ผักกาดโห้นี่ ใส่กันนะ คำเงี้ยบาทด้วยครับ บักพริกกระแดงมานี่โอ้ เสียบๆด้วยครับเสียบๆ อืม ได้การได้การครับ อืม กาบมันเนาะ อืม
โอ้ยแล้วแม่นบ่ว่าเขาบ่นี่
อืม
บักเต็มนี่เลย
แซ่บครับแซ่บ
<coughs> โอ้ยคิว